สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็มาพบพ้อกันคือเก่าเนาะทางช่องสาวหลงบ้านนาเด้อพี่น้อง อยู่เฮือนอยู่ซานเด้อมื้อนี้ก็บ่ได้ไปทางใดเนาะ หากะมาจากตลาดพี่น้องตลาดแลงแลงเซโนนี่แหละชุมเฮากะ ไปกะได้ไปกับเจ้าแมงปอเนาะพี่น้องสองคน ไปซื้ออันแนวมาเฮ็ดซีนดาด ฉลองอันห้องน้ำใหม่พี่น้องแล้วแล้วห้องน้ำกะ กะพู้นแหละพี่น้อง กะเฮาเฮ็ดห้องน้ำแล้วแล้วก็ฉลองเนาะ กะ อ้ายทางฝั่งไทยหั้นนั่นแหละพี่น้องเพิ่นฝากเงินมาพร้อมซื้อกะโหลพู้นแหละพี่น้อง สามพันเนาะเพิ่นให้เฮ็ดซีนดาด กะ หากะสิเฮ็ดมื้อนี้ทำอิฐก็ว่าสิ เฮ็ดแต่ประมาณ สองสามมื้อแหละพี่น้องแต่ช่วงนี้โควิดเนาะโควิดระบาดก็เลยบ่ได้ไปทางใด ส่วนเซโนกะซุมเฮาก็ไปเวียกมื้อนี้แล้วก็เลยพากันแหว่เลย ก็บ่ได้อั่นไปเนาะพี่น้องแบบโควิด อื้ออยู่ลาวระบาดหลายอีหลี ทำอิฐก็เห็นแต่อยู่ไทยเนาะกับอยู่ประเทศนั้นประเทศนี้บัดนี้ป๊าอยู่ลาวขนาดเลยพี่น้อง มื้อละร้อยมื้อละร้อย อยู่สวรรค์ก็ล็อกดาวน์แล้วพี่น้องอยู่เซโนก็น่าจะล็อกแล้วไป เพราะว่า เพราะว่ายับเข้ามายับเข้ามานะโควิดก็ บัดนี้ก็ข้อยก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปอันนั้นเนาะไปเบิ่งห้องน้ำก่อนหั้นแหละพี่น้อง ตอนนี้ฟ้าฝนก็ฮึมๆๆมาแล้วพี่น้องเอ้ย มืดก่ำดำเขียวมาเลยประมาณอัน แลงๆสองโมงสามโมงแล้วก็เอาเลย มืดมาเลย ก็ไคแน่เนาะห้องน้ำเราแล้วแล้วพี่น้องก็สะดวกสบายแน่ ก็มีแรงไปเติบหนึ่งหั้นแหละพี่น้อง ห้องน้ำแล้วเลยดีใจหลายเนาะ มีฮอดขี้งัว งัวก็เข้ามาขี้ใส่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง กะหากะเทอันนี้แหละเนาะหากะเทแล้วส่วนห้องน้ำเราก็แล้วเรียบร้อยแล้ว ใส่อันถังใส่หยังแล้วเรียบร้อยเลยเนาะ แล้วแล้วแล้วใส่ได้ปกติ ส่วนอันนี้ห้องอาบ มันจะเป็นหยังมันถึกน้ำแล้วมันฝืดนี่พี่น้อง ส่วนนี้ก็ แล้วเรียบร้อยแล้วเด้อ เข่งเครื่องก่อน กะเฮาก็ใส่ได้ปกติแล้วเด้อพี่น้อง ดอกไผ่ กะมีแต่ในพื้นนี่เนาะแบบว่ามัน จักสิว่าแนวใดหั้นน่ะพี่น้องมันข้อยถูแนวใดถูมันก็บ่ออกมันเป็นสี แบบพวกปูนพวกอันยาแนวหั้นน่ะ มันติดแล้วแบบ โอ้ยจักสิว่าแนวใด ก็บ่รู้ว่าสิเอาหยังมาล้างมันจั่งสิออกเนาะ อัดนี่ก็มันบ่อยากเข้าตัวนี้จักมันเป็นหยัง มันถึกน้ำแล้วมัน มันบ่เข้า อย่ามัน บ่แล้วให้พ่อแปลงใหม่เนาะ อันนี้ก็เป็นเครื่องที่เราสิมาเฮ็ดซีนดาดหั้นแหละพี่น้อง มีผักอันนี้ ผักผักผักแล้วก็เห็ด ส่วนผักก็สาวแมงปอเพิ่นบ่ให้เอาหลายเนาะ
ส่วนลายเน้นแต่น้ำมัน สบายดีพี่น้อง ส่วนลายเน้นเน้นแต่ตอนเนื้อเนาะ
กับ อืม
ก็เลยว่าบ่ต้องเอาลายกระยาพัก
ส่วนสาวบิวก็ชวนแหละเด้อพี่น้อง แต่ก็เพิ่นก็บ่รู้ว่าเพิ่นสิมาหรือบ่เนาะ เราชวนแล้วแหละ เพิ่นว่างเพิ่นก็น่าจะมา ส่วนอันนี้ก็จะเป็นกุ้ง กุ้งนี่ก็โลเท่าใดวะ
แปดสิบ
แปดสิบพู้นใด แพงกะดกกะด้อ
โลแปดสิบเอ่อ
ซื้อกุ้งซื้อปลาหมึก
สามร้อยบ่หรือสี่ร้อยเนาะ
เงินขึ้น
ประมาณสามร้อย
เงินขึ้น โตบักใจนะ คือคอขาดเลยตัวนี้ <laughs> ก็มีแต่กุ้งแล้วก็ปลาหมึก ส่วนซี้นก็
ตอนนี้ก็บ่ให้เอา
บ่ได้เอา <laughs> เจ้าแมงปอบ่อยากซี้น เพิ่นแบบว่ามันเป็นพยาธิหั้นนะพี่น้อง ก็เลยบ่ค่อยเอาปานใดเนาะ
ช่วงนี้ เราต้องละเว้น
หากเพิ่นแต่งแล้วเรียบร้อยแล้วดอก อยู่ในถุงนี่ก็จะเป็นปลาหมึกเฮาเนาะ สามโลพู้นใด โอ้ยหมาก็จักพี่สัง อันนี้ก็โตเป็นโตพี่น้อง มีแต่กุ้งกับปลาหมึกนี่แหละ ส่วนเนื้อก็บ่หลายเนาะเราเอา แล้วก็ผักแล้วก็เห็ดแหละพี่น้องเอ้ย ส่ำนี้แหละ
พอซื้อก็ซื้อในเด้อกระซ้ำกะละมังนี่ก็ได้
<laughs>
พอซื้อก็ซื้อเด้อเนาะ
เงินข้อยใส่ถังเด้อบ่ใส่สาม <laughs> บ่ใส่กะละมักกะละมังได้ นี่เพิ่นก็หั่นแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้อง โอ้ยแมงวันนี่ ก็ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย เสาแมงปอหั่นแล้วแหละเนาะ
งามคือคนนี่แหละ
<laughs> ส่วนอันนี้ก็เป็นหมูเฮา ก็เอาแต่น้ำมันมันแหละหมูก็ได้พี่น้องเอ้ย ส่วนผักก็ยังบ่ทันเบิดเนาะ สาวแมงปอเพิ่นเน้นตอนบ่ได้เน้นผัก <laughs> พุ่นแหละซุมเฮาก็สิลงไปกินอยู่ลุ่มพุ่นแหละพี่น้องบ่ได้อยู่นี่แหละเนาะ ยันเฮือนไผข่อยหักมันหลายคน <laughs>
ที่จะสร้างหน้า หลังคณะมีบ่แรงเนาะ
มาเด้อมาเด้อพี่น้อง ลงมือแล้วนะ
เด้อวันนี้ หาบ่วง
มาเด้อ
แซ่บแซ่บ
มาคุณไฟแก๊สคือบ่ยากคือคนลาว แกกินง่ายเนาะ
แค่หน่อยเลยน้ำมัน บ่เหนียวบ่
อืมค่อยทำมือลง
เหนียวน้ำหมา
คนไทย
เมื่อแล้ว
คนไทยแกงเอากันไม่ได้
ตัวโตเอาแจ่วอันนี้คือโตไปเอาแจ่ว
เอาปนใส่น้อยหนึ่งได้มันก็เป็นคือกันเลย
พักก็เอาลงเลยปะ
มันบ่เกี่ยวกับไผแก้ง่ายบ่ยากมันอยู่ที่ว่าไผแก้เป็นหรือบ่เป็น
น้ำเขาก็เอา นี่หนู
อืมพี่บ้ามาแล้ว
เด็ดใส่เป็นกาวใหญ่
ป้าโทลูกกูก็มาบัดนี้นะ ว้าย เบิ่งเบิ่งเบิ่งให้ลูกสาวก่อน
บอกแล้ว มาจักเสียงผลมาจักเสียงสีเขา
เข้ากันเลยเหรอ
อ่า
รวมมิตรรวมมิตร
เข้ากับบรรยากาศเลย
แล้วก็ต้องกินหรอก
นะ เปิดเยอะเลย
จะนอนแล้วน้อยใจที่ลูกกินเลย
กันลูกชายเราบ่เอิ้นเราบ่กิน
เอามาแม่
กินเลยอะ
มันเป็นของโปรดแล้วเราอะ
อืมมันหวานเนาะ เอามาดูปลาน้ำตาลป้า
ติดละ
มาได้เจ้
เดี๋ยวมาแล้ว เลขยัง
อ่าไปว่าแล้วนะ
เลขมา มา
หาซองมันบ่ หาซองบ่ คนหลายเราก็บ่กินแล้ว
แก้เขาก็กินแปะค่ะวะ
อย่างบ่อิ่ม
คือน่ะคือกินในสั่นวะ ใครอยากเผ็ดใครอยากบ่เผ็ด
เจ้าหนูดำก็อยากคนหนูดำ
ลงไหม
เออ
มาฮะ
เสร็จกันแล้วบัดนี้ เอาน้ำแม่เสร็จนะ
อืม
ใครอยากเผ็ด เผ็ดเค็มได้จ้ะเร็ว
นั่นแหละ
นี่หันเลย
ตอนนี้สมเฮาก็กินแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องกะ อัน พี่น้องนั่นแหละ มากินน้ำเนาะกะหลายคู่หลายคนกินกะแซ่บเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็ค่ำเลยห้าโมงกว่าเลย พอดีเนาะ อากาศก็พอดีฝนรินเล็กน้อย
ยังนะ
กะขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อจีเดอันเลี้ยงซีนดาดเฮาเนาะทางเฮาก็ดีใจแฮงกะ
อืม
ขอบบุญขอบคุณขอบใจเพิ่นหลายๆสำหรับคลิปนี้กะสิได้ขอจบไว้ส่ำนี้เด้อฝากพ่อแม่พี่น้องหมู่เพื่อนทุกคนกดไลค์กดแชร์กด
เป็นยังไงตัวเนาะ ถ่ายไปงานแต่ง อีน้องอีกก็เคยถ่ายเหรอ
Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้สลงบ้านนาแหน่เด้อ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อพี่น้องเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของสาวหลง พ้อกันคลิปใหม่และคลิปต่อๆไปเด้อบ๊ายบาย